จบลงไปแล้วครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ ยูไน โอ้โห คนตามหายควักเลยผู้ชมโอ้ย3 วันดี4 วันไข้นะครับ เอาละครับกลับมา recap กันนิดนึงครับหลังเกมระหว่างแมนยูกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็นัดนี้ก็ ทายผิดไปนิดเดียวนะครับ3-1เบาๆ โอ้โหไม่อยากจะเซดเลยโอ้โห จะดีสักนัดเลยไม่ได้หรือไงโอ้โห นะครับแล้วก็เริ่มนัดแรกโทษทีครับเริ่มครึ่งแรกก็โดนไปแล้ว2 เม็ดนะครับโดย อีกอร์เตียโก้จัดไปหน่อๆ2 เม็ดในนาทีที่8กับนาทีที่20นะครับ หลังจากนั้นนาทีที่26เบนจามินเตโก้ก็มาทำประตูตีไข่แตกนะครับก็ถือว่าเป็น เลิกงามยามดีที่ดีของเชโก้นะครับที่ นัดนี้อุตส่าห์ยิงประตูได้แล้วตั้งทีนะครับแต่ว่า ไม่อยากจะเซดนะครับ ส่วนภาพรวมในครึ่งหลังนั้นแมนยูก็ดีขึ้นมาเล็กน้อยครับแล้วก็ในนาทีที่76นั้นบรูโน่เฟอร์นันด์ก็มีโอกาสได้สับไก่ ยิงลูกโทษนะครับจากการที่เอ็มโบโมนั้นโดนทำฟาวในเขตโทษของเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เสียจุดโทษครับ VR เช็คเรียบร้อย แล้วก็กลายเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์ครับจอมถล่มประตูลูกโทษ ของแมนยูนั้นรับหน้าที่สังหารครับนัดนี้ดวลกับแคลเลเฮอร์นะครับเด็กเก่าของพี่ๆเขานะครับก็ ถามว่ายิงดีไหมก็มันก็คงไม่ดีหรอกครับยิงไปเข้ามือเขาเต็มๆเลยครับปัดออกมาแล้วก็โอ้โหแล้วก็กระโดดแคลเลเฮอร์เนี่ย ดูแล้วเนี่ยครับท่าทางเนี่ยน่าจะไปได้สวยไปรุ่งครับผมจริงแล้ว ดูแววของไอ้หนุ่มนี่มันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่เขาเล่นอยู่กับ พี่พวกพี่ๆนะครับ ก็เล่นดีมากเลยพอสมควรนะครับเล่นลงเล่นแทนพี่หมีได้นี่ เยี่ยมเลยนะครับ โดนแคลเฮอร์ปฏิเสธลูกจุดโทษไปโอ้โหน่าเสียดายมากตรงนี้แฟนเนี่ยเศร้ากันทั้งสนามเลยครับ มีหนำซ้ำนะครับในนาทีทดเจ็บนะครับนาทีที่ 90+5 นะครับโดนมาเทียสเจนเซ่นนั้นกระ ไปอีก กระซวก ไปอีกหนึ่งประตูกลายเป็นโอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะตุ้มเป๊ะนะครับ3-1หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้โห คราวนี้น่าจะต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับสำหรับ รูเบน อโมริมนะครับ มันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เราเชียร์ไปก็ ร้อนรนร้อนใจ มันเชียร์แล้วแบบตุ้มๆต่อมๆเล่นในบ้านตัวเองก็เสียประตูทุกนัดโอ้โหมีที่ไหน 3-5-2 <laughs> อ่ะโอเคครับ พลาดแล้วก็พลาดไปนะครับเทพบิวเกือบได้จุติโอ้โห อะไรของมึงเนี่ย โธ่ เอาละครับแฟนผีก็ต้องทำใจกันต่อไปนะครับนัดหน้าเจอซันเดอร์แลนด์ซะด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกันอีกที ลีกก่อนนัดหน้าละกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีว่าเรามาทายสกอร์กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะโดนเด้ง หมายถึงอโมริมนะอาจจะโดนเด้งก่อน นัดนั้นนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ประมาณ 3 ทุ่มน้อยนี้ก็ ลงคลิปประมาณสัก 3 ทุ่มพอดีนะครับพวกพี่ๆน่าจะแข่งแล้วเรามาเอาใจช่วยพวกพี่ๆดีกว่านะครับขอให้ <coughs> สะดุดขาตัวเองนะล้มรอเพื่อนนะพี่ๆอย่าแรงมาก โอ้ ตัวเก่งลงซะด้วยวันนี้ยืนหน้าเดียวด้วย สะดุดนะ